สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Idea Oae กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เอก็จะมารีวิวแป้งตัวใหม่ของ BK Acne นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย BK Acne Shimmer Matte ทรี ดี Diamond Powder ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งตัวใหม่ล่าสุดของ BK Acne นะคะ ซึ่งเขาเคลมมาว่าเนื้อแป้งปกปิดบางเบากว่าเดิม แล้วก็คุมมันกว่าเดิม สบายผิวบางเบาไม่อุดตัน แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสิวนะคะ แถมยังทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นอีกหนึ่งระดับ ซึ่งแป้งตัวนี้เขาก็มีมาด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม นะ เอ๊ะก็ยังไม่เคยลองใช้แป้งตัวนี้เลยนะคะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะว่าเอ๊ะใช้แล้วจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะโอเค ก็มาดูแพ็กเกจของเขากันบ้างเนาะพอแกะออกมานะคะ ก็จะมีเป็นตลับแป้งสีแดงแบบนี้ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นพับนะคะ แยกไว้ให้ ตัวนี้ก็โอเคนะ ก็จะมีพลาสติกนะคะซีลไว้ ตัวตลับคือมีความกระทัดรัดนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบานะ เอ๊ว่าถือว่าพกพาสะดวกเลย ตลับสีแดงแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น Lucky Red นะ ก็คือเป็นสีแห่งความโชคดีนะคะ ที่ชาวจีนเขาเชื่อกันมานานว่า เป็นสีที่นำพาความโชคดี และความเจริญรุ่งเรืองให้ผู้รับ พบแต่ความราบรื่น ปราศจากอุปสรรค แล้วก็พบเจอแต่เรื่องดีๆค่ะ ซึ่งแป้งตัวนี้เขาจะมีผงแป้งข้าวจากธรรมชาติที่จะช่วยทำหน้าที่ดูดซับความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้อย่างดีเยี่ยม และให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มลื่น ไม่ทำให้ผิวหน้าเกิดการระคายเคือง ให้ใบหน้าดูสดใสตลอดวัน และยังมี Diamond Powder หรือว่าเพชรเลอค่า ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวดูผุดพองเปล่งปลั่งสุขภาพดี แล้วก็กระจ่างใส และยังมีน้ำมันธรรมชาตินะคะทำหน้าที่เป็น anti-bacteria ซึ่งเป็นสาเหตุของการอักเสบของผิว และยังมีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ที่ช่วยลดการอักเสบของสิว ลดการระคายเคือง และยับยั้งกระบวนการผลิตเม็ดสีเมลานิน ช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้จางลง และก็ช่วยให้หน้ากระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ยังมี Excellent Fix Powder นะคะ ที่ช่วยกระจายแสงอำพรางจุดบกพร่องบนใบหน้า ควบคุมความมันยาวนาน กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็เนื้อแป้งไม่เปลี่ยนสีนะคะทำให้หน้าไม่หมองคล้ำระหว่างวัน Anti Inflammatory Complex นะคะ ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของ BK ตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยปกป้องผิวนะคะ จากการระคายเคือง และยังมี Non Comedogenic Silicone นะคะ ก็เป็นซิลิโคนชนิดที่ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันผิว คนเป็นสิวก็คือใช้ได้ ในส่วนปริมาณของเขาจะอยู่ที่ เก้า กรัมนะคะ แล้วก็ราคาจะอยู่ที่ตลับละ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท โอเค ก็มาดูตัวเนื้อแป้งพับกันก่อนเลยเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรื่องแพ็กเกจก็คือตลับน่ารักนะคะ พกพาสะดวกอยู่แล้ว ก็มาดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็นกระจกนะคะ ก็มีพลาสติกแล้วก็สามารถลอกออกได้เลย ในส่วนของชั้นแป้งนะคะ ก็จะมีเป็นพลาสติกแยกไว้เหมือนกัน และก็ข้างบนนะคะ ก็จะมีเป็นช่องไว้ใส่พับนั่นเอง ก็มาดูเนื้อแป้งกันบ้าง คือมีความนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางเบานะ ให้ความรู้สึกที่แบบนุ่มนะคะ ตอนนี้คือนุ่มมาก แล้วก็มีความเนียนละเอียดนะคะ ก็คือสังเกตว่าไม่มีผงแป้งร่วงลงมาเลย พอเกลี่ยไปแล้วเขาก็กลืนเข้ากับผิวได้ค่อนข้างดีเลย โอเคอยู่นะ แล้วก็กลิ่นนะ คือไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แป้งตัวนี้ โอเคนะคะ ก็มาลองสีกันก่อนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนะ สีก็ค่อนข้างขาวเลย เบอร์สองนะคะ เบอร์สองก็จะมีความเข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็เบอร์สามนะคะ โอเค เบอร์สามก็จะมีความแบบเข้มขึ้นมาอีกเฉดหนึ่ง และแน่นอนนะคะ เอว่าเอเบอร์สามแหละ <laughs> เพราะว่าหนึ่งสองนี่คือน่าจะขาวไป นอกจากจะมีแป้งพับแล้วนะคะ เขาก็ยังมีเป็นแป้งฝุ่นมาด้วย ก็จะเป็นตัวนี้เลย BK Acne Loose Powder ทรี ดี Diamond ตัวนี้ก็จะมาพร้อมตลับสีแดงนะ ก็จะเป็น Lucky Red นะคะ ก็คือเป็นสีแห่งความโชคดีอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งฝุ่นเนียนนุ่มนะคะ คุมมันแล้วก็ลดปัญหาสิว แล้วก็สามารถเข้าได้กับทุกสีผิวเลย ตัวนี้ก็คือนุ่มกว่าเดิม เนียนกว่าเดิม และก็คุมมันกว่าเดิม ก็คือสบายผิวนะคะ บางเบาไม่อุดตัน ไม่ก่อให้เกิดสิว แล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นอีกระดับ ก็มาดูข้างในตัวแป้งกันบ้าง พอเปิดออกมานะคะ ก็จะมีเป็นกระจกมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพัฟ ตัวกระจกเขาก็จะมีพลาสติกนะคะ แปะไว้ก็สามารถลอกออกได้ พอเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีเป็นตาข่ายนะคะ ที่กรองเนื้อแป้ง ก็คือจะทำให้เราได้แป้งในปริมาณที่เหมาะสมเนาะ ไม่เยอะจนเกินไป ตัวแป้งคือมีความแบบเนียนนุ่มนะคะ มีความละเอียดมากๆเลย โดยปริมาณของเขาจะอยู่ที่ สิบสอง กรัมนะคะ และก็ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท โอเคนะคะ ก็พูดคุณสมบัติต่างๆของแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับไปเรียบร้อยแล้วนะ และก็ก่อนที่จะไปลงที่หน้านะคะ ก็มาดูสภาพผิวหน้าของเอกันใกล้ๆกันก่อน ผิวหน้าตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีรอยดำรอยแดง แล้วก็ตรงจมูกก็คือเป็นแผลนะคะ ยังไม่หายเนาะ ก็จะมีแบบแดงๆอย่างนี้ และส่วนมากก็จะมีเป็นแบบรอยดำรอยแดงนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเยอะ เดี๋ยวฝั่งนี้เอจะขอลงเป็นแป้งฝุ่นก่อนเนาะ แล้วก็จะลงแป้งพับทับอีกรอบนึง แล้วก็ฝั่งนี้เอจะลงเป็นแป้งพับอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าหลังจากลงไปแล้วจะเป็นยังไงคะ พับของเขาคือแบบมีความนุ่มมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็คือเป็นพับที่ทำขึ้นมาพิเศษเลยนะคะ ก็คือต่อต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว และก็ขั้นตอนนี้คือเอได้ลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอซูมนิดนึง บอกเลยว่าเอก็ยังไม่เคยลองใช้แป้งรุ่นนี้เลยนะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะรอดไหม อืม เนื้อเนียนมาก พอลงไปแล้วคือแบบบางเบานะ บางเบามากๆเลย คือมันไม่หนักหน้าเลยอะค่ะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆ อืม ได้อยู่นะ แป้งมีความนุ่มกำลังดีเลย แล้วก็ปกปิดได้ดีพอสมควรเลยนะคะ และสีนี่คือเอว่าได้เลยนะ ไม่ลอยนะ แล้วก็ใกล้เคียงกับสีผิวของเอมากๆ โอเค ฝั่งนี้เอก็ลงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ งานผิวคือแบบเนียนกริบเลยนะ สวยมาก แล้วก็สามารถเบลอรูขุมขนนะ ได้ค่อนข้างดี ส่วนเรื่องการปกปิดเอให้ปานกลางแล้วกันนะ เอว่าแป้งตัวนี้ค่ะ เขาจะเน้นแบบความบางเบาสบายผิวมากกว่า แล้วก็เรื่องสีของเขานะคะ เอว่าเอใช้แล้วรอดนะ ไม่ลอยไม่เทานะคะ ก็คือใช้แล้วแบบพอดีผิวเลยนะ ก็คือชอบนะ โอเค ก็มาลงฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะลงเป็นแป้งฝุ่นก่อนเนาะ เนื้อแป้งคือมีความบางเบามาก และพับคือแบบนุ่มมากอะ ชอบเลยนะ มีความบางเบามากเลยนะคะ แล้วก็แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ เขาไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีด้วย ก็สามารถใช้ในการเซตรองพื้นได้เลย คือแป้งฝุ่นก็ให้งานผิวที่แบบสวยแล้วนะคะ ก็มาลงแป้งพับกันต่อเลย จริงๆคือได้แล้วแหละ เพราะว่าสีแป้งพับคือเอโอเคมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อเขามีความเนียนละเอียดมาก ทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับเลย คือชอบสีของเขาด้วยแหละ สีดีมาก <laughs> ผิวเข้มก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ใช้แล้วรอดนะ โอเค ลงไปเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้เลย และลืมบอกไปว่าวันนี้ผิวเอคือแห้งมากๆนะคะ ขนาดบำรุงสกินแคร์หนักๆแล้วนะ มันก็ยังมีแบบ ลอกตรงจมูกนะคะ หน้าลอกก็คือเป็นปกติของผิวเออยู่แล้วนะคะ ถ้าวันไหนที่ผิวแห้งมากๆนะ มันก็จะลอกแบบนี้แหละ ก็คือไม่เกี่ยวกับแป้งใดๆนะคะ ก็คือเป็นที่ผิวหน้าของเรานะ ตอนนี้คือมีความรู้สึกแบบบางเบานะคะ เบาเหมือนไม่ได้ทาแป้งอะเอาจริงๆ คือมันไม่มีความหนักหน้าใดๆเลย และสังเกตดูนะคะ หน้ากับคอนะ คือไม่แตกต่างกันนะ ก็คือได้อยู่นะคะ คอนี่คือยังไม่ได้ทาแป้งนะ ก็คือเอว่าเอใช้แล้วรอดแหละ ก็คือสาวผิวเข้มสามารถใช้ได้ และก็ตัวแป้งมีความละเอียดดีนะคะ ทาไปแล้วก็คือมีความรู้สึกชุ่มชื้นนะคะ บางเบาสบายไม่หนักหน้า แล้วก็สามารถเบลอรูขุมขนได้ค่อนข้างดีนะ ส่วนเรื่องการปกปิดนะคะ เอว่าปกปิดได้ปานกลางเนาะ ถ้าใครที่อยากให้ปกปิดเพิ่มค่ะ เอว่าต้องลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเซตแป้งอีกทีนะ งานผิวโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เอว่าเนียนมาก ไม่มีปัญหาตกร่องหรือว่าเป็นคราบใดๆ เดี๋ยวเอขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าหลังแต่งหน้าไปแล้ว finish look ของแป้ง BK ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วกลับมาเจอกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้เลย งานผิวคือกริบมาก เนียนมากแม่ คือชอบมากๆเลยนะคะ finish look สำหรับแป้งของ BK ตัวนี้ พอแต่งหน้าไปแล้วเอว่าตัวแป้งเนียนกริบเลยนะคะ แล้วก็สามารถเบลอรูขุมขนได้ดีมาก แล้วก็สีแป้งนะคะ เอว่าเข้ากับผิวหน้าของเอได้ดีมากๆนะคะ ก็คือไม่ได้ขาวไม่ได้ลอยเนาะ เอว่าพอดีกับผิวเลยแหละ โดยรวมก็คือเอชอบนะคะสำหรับแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับของ BK Acne ตัวนี้นะ คือทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับนะคะ พอใช้ไปแล้วคือมีความบางเบานะคะ เบาสบายผิวก็คือไม่รู้สึกหนักหน้าเลย แล้วก็ตัวแป้งคือมีความเนียนละเอียดมากๆนะคะ โดยรวมก็คือเอชอบนะ พอแต่งหน้าไปนะก็คือเขาให้งานผิวที่เนียนกริบนะคะ โดยรวมก็คือเอชอบมากๆ แต่ก็ต้องมาดูระหว่างวันกันอีกทีเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสีจะ drop หรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะ เดี๋ยววันนี้เอจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็จะกลับมาสรุปให้ฟังเนาะว่าหลังจากที่ใช้แป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับของ BK ตัวนี้ไปทั้งวันแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกรอบนึงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ เอ๊ะแต่งหน้าเสร็จไปตอนประมาณเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็คือผ่านไปเก้าชั่วโมงกว่าๆแล้ว แล้วก็มาดูผิวหน้ากันใกล้ๆกันเลยเนาะว่าหลังจากที่ใช้แป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับของ BK นะคะสองตัวนี้ไปทั้งวันเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็มาดูใต้ตากันก่อนเลย ทั้งสองฝั่งนะคะไม่มีตกร่องหรือว่าเป็นคราบ ส่วนร่องจมูกนะ ฝั่งนี้โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีตกร่องเป็นคราบนะคะ แล้วก็ตรงแก้มตรงอะไรก็คือยังเป๊ะอยู่นะจ๊ะ ไม่มีตกร่องและเป็นคราบนะคะ ทั้งหน้าก็คือยังเนียนกริบเหมือนเดิม ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผ่านไปทั้งวันหน้าคือยังเป๊ะอยู่นะ ไม่มีการตกร่องหรือว่าเป็นคราบใดๆเลย โดยรวมก็คือเอ๊ชอบนะคะ ทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับนะคะ ก็คือประทับใจนะ ผ่านไปเก้าชั่วโมงนะ หน้ายังเป๊ะอยู่ขนาดนี้ มาซับมันกันดูบ้างเนาะว่าหลังจากที่ใช้แป้งของ BK ผ่านไปทั้งวันนะคะ หน้าเอ๊จะมีความมันมากน้อยแค่ไหน กระดาษซับมันหนึ่งแผ่นก็จะได้ประมาณนี้เลย เอาจริงๆคือมันน้อยมาก แล้วก็ทั้งวันคือเอ๊ยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะ แต่งหน้าไปยังไงก็คืออยู่อย่างนี้นะคะ ทั้งวันเลย คือเลิศมากอะผ่านไปทั้งวันแทบไม่มันเลยนะ นอกจากแป้ง BK สองตัวนี้จะเป็นแป้งที่คุมมันดีแล้วนะคะ บอกเลยว่าแป้ง BK นะคะ เป็นแป้งตัวใหม่ที่เหมาะมาก เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวง่ายมากนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลย โอเคก็มาสรุปกันเลยนะคะ ว่าหลังจากที่ผ่านไปทั้งวันเนี่ยแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับของ BK Acne เป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกเลยก็คือเนื้อแป้งนะคะ เนื้อแป้งมีความเนียนละเอียดนะคะ บางเบามากๆ แล้วก็พอทาลงไปที่หน้าค่ะ ทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับเลยคือมีความบางเบานะคะ ไม่รู้สึกว่าหนักหน้าเลย เรื่องเนื้อแป้งนี่คือเอชอบนะ แล้วก็เรื่องสีนะคะ ก็มาที่แป้งฝุ่นกันก่อนเลย ก็เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ที่สามารถเข้าได้กับทุกสีผิวนะ แล้วก็สามารถใช้เซตรองพื้นนะคะ ก่อนการแต่งหน้าได้ และไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีนะคะ แป้งฝุ่นตัวนี้คือแนะนำเลย แล้วก็แป้งพับนะคะ ก็อย่างที่เห็นกันไปเลยว่าสีพอดีผิวเอเป๊ะเลยนะคะ เรื่องสีคือชอบมาก เรื่องสีก็คือให้เต็มเลยนะคะ ก็คือสาวผิวเข้มผิวแทนสามารถใช้ได้ และก็ในระหว่างวันนะสี drop ไหมโดยส่วนตัวเอ๊ไม่ drop นะคะ ก็ยังเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความคุมมันก็คือคุมมันดีมาก กระดาษซับมันหนึ่งแผ่นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตามที่เห็นเลยก็คือชอบนะ หลังจากที่ใช้แป้ง BK ไปทั้งวันนะคะ โดยรวมคือเอชอบนะคะ ก็คือคุมมันปกปิดติดทนไม่ drop และก็ไม่เป็นคราบนะ และแป้งตัวนี้เอว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ ผิวมันผิวผสมผิวแห้งก็คือใช้ได้นะคะ อย่างเอผิวแห้งเนี่ยใช้แล้วก็คือประทับใจนะคะ ชอบมาก โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการรีวิวแล้วก็ทดสอบแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพับของ BK Acne นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ แล้วก็หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปนี้นะสำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า และก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกันด้วยนะสำหรับวันนี้เอก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย